สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้มาวัดบ้านนาอ้อมเนาะค่ะ แล้วก็บ้านหนองหลวงตำบลหนองหลวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร มานี่แหละเพิ่นส่งแล้วเนาะเพิ่นส่งเสร็จแล้วเจ๊แดงออกมาพ้อปู่เมือง คนที่อั่นไปต้นโพธิ์ทองเนาะค่ะเนาะไปถามเพิ่นว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะ แล้วเพิ่นเห็นตัวใด
ถ่ายได้บ่เห็นหน้าได้บ่เห็นหน้าได้บ่คะ
เพิ่นบอกว่า เห็นได้ ทายหลวมือน่ะยังเห็นอยู่เด้
โอเคเด้อ
บอกแน่ค่ะเนาะ
ปัญหาเด้อจำเอาปัญหา
จ้ะปัญหา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครั้งนี้ครั้งเดียวเพราะบ่ต้องทำซ้ำ
จ้ะ ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า มีวิหก มีวิหกสี่ตัว
มีหกสี่ตัว
บินมาจิกหนอนห้าตัว
ห้าตัว
อืมตายสามเจ็บหนึ่ง
ตายสามเจ็บหนึ่ง
ตายสามเจ็บหนึ่ง
เออ
จำเอาค่ะท่านผู้ชม
มีหก
มีวิหก
หกตัว
มีวิหก เออ สี่ตัว
มีหกแล้ว
สี่ตัว
บินมาจิกหนอนห้าตัว
หกสี่
ตายสามเจ็บหนึ่ง
อย่าเพิ่ง
สามหกสี่
ฟังก่อน
ตายสามเจ็ดหนึ่ง
ตายสามเจ็บหนึ่ง
เอา
สาม
ตายสามเจ็บตัวหนึ่ง
แปลได้ตัวใด
ตายสาม
แปล
อ๋อก็บ่เหลือ
แปลได้ตัวใดคะ
ผมว่ามันสาม
บางหนึ่งอันสองสี่หนึ่งสองสี่หนึ่งสี่สองคนแปลไปคลิปหลาย
สาม มีหก มีมีหก
วิหก
มีหก
มีหก
วิหก
สี่
กับหก
คือนกนั่นล่ะนก
ตัวใช่ไหม
นกครับผม
นก
เออ
นกสี่ตัว
มีหกมีหกสี่ตัว
มีหก มี
สี่หรือหก
ว่าเป็นซับหนึ่งกะ
หกสี่ตัว
มีหกสี่ตัว
เออนก วิหกวิหกสี่ตัว
มีมาจิกนอนหกตัว
ครับ
ห้าตัว
อ๋อมีมาจิก
ห้าตัว
อย่าอย่าสับสน
นอนห้าตัว
เออ
นอนห้าตัว
ห้าตัว
มีวิหกสี่ตัว
ตัวตัว
บินมาจิกหนอนห้าตัว
ห้าตัว
ตายสามเจ็บหนึ่ง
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 เอาละจบ
เอาแปลแปลท่านผู้ชม เจ๊แดงฟังแล้วก็ลืมตรงนี้เด้อ
ยังตายอ๋อ
มีหก
เดี๋ยวไปฟังในคลิปใหม่
นอนตาย
แม่ว่าบันทึก
มีหก
นอนหาตัวตายสามเจ็บ
ครับ
อันมันไล่ล่าตอน
หนึ่ง
ครับผมครับขอบคุณครับผมแมนครับผม
แม่น จองแป้งไลล่า
คุณลาล่าขอบคุณครับผม
อืมจองแป้งไลลา Channel ช่องที่สองของเจ๊แดงให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อค่ะเด้อเอาบัดนี้มาเบิ่งอันอันแหม
ครับผม ครับผม
มันไฟ
เบิ่งเบิ่งไฟเพิ่นที่เพิ่นเพิ่นถ่ายไว้ได้
จุด แมนบอก
ปู่เมืองเพิ่นถ่ายไว้ได้ค่ะท่านผู้ชม
อ๋อ
บังไฟจุดขึ้นมาหัน
เพิ่นสิเห็นเป็นตัวเลขตัวใด
อาจจะถ่ายบังไฟแม่บังหันเอาเอากล้องเจ้าถ่ายเลยเอากล้อง
เดี๋ยวเด้อค่ะ เอาแสงขึ้นได้ปะคะ
อืม ได้
นี่ครับผมเป็นกำลังจะเห็นเมืองครับผม
เอาแสงขึ้นขยายเบิ่ง
ทายบังไฟเมื่อกี้ครับผมที่
เพิ่นเห็นบั้งไฟขึ้นเพิ่นถ่ายเอาเอาเพิ่นเห็นตัวเลขค่ะนะ
อ๋อบัน
โอ้ค่ะ
เอาขยายขึ้น
ขยายแล้ว
ขยายขึ้น
เดี๋ยวแม่ให้เป็นไทยกันลูก
ตัวใด
นี่เอานี่ภาพหนึ่งก่อน
ค่ะ
มันอาจสิสะท้อนแสงเนาะ
ค่ะ
นี่เอานี่ภาพหนึ่ง
เอาสะท้อนแสงอ๋อตัว
อืม
โอ้
ไหน
นี่ชัดมากเลยเนี่ย
สองห้าเจ็ดสองห้า
นี่เห็นบ่เห็นบ่
เอออันนี้เห็นสองห้า
เจ็ดสองสามบ่
เบิ่งให้ดี
อืม
โอ้ยมันนั่นแหม
สาม
โอ้ลังเดือก็เห็นเก่าเด้อุ้ยทางผีหาเด้สองหาทางนี้
คนบ่สังเกตบังไฟเพิ่นให้แล้ว
เจ็ดสองห้าบ่
นี่
เออ
ฝั่งนี้สองห้า
ผู้ตัวใดผู้
อ๋อสองหากับเขาก็เพิ่นนั่นที่เพิ่นล่ำอยู่หัน
ผู้ตัวใด
เดี๋ยว
เด้
เอาเบิ่งเอา
สองหา
เจ็ดชัดๆนะเจ็ด
เจ็ดสองห้า
นกว่าสองห้า
เอาเบิ่งภาพนี่
น่ะอันนั้นแห่งชัดสองหาไปเลย
อืม
เจ็ดสองห้า
สามแปดสามห้าแปด
เอา
โอ้ยเว่าไปละ
นี่เนาะ
เบิ่งผี
ใช้วิจารณาในการรับชม
ห้า
เฮ้ยหาค่ะ
โอ้ยปูบอกเนี่ยค่ะ
หาสอง
บอกบอกว่า
หนึ่งห้าหนึ่งเออปูเพิ่นบ่บอกเนาะค่ะท่านผู้ชม
ห้า
เดี๋ยวเพิ่น
ห้าสาม ห้าสามนี่นี่
ตายสองก็เรือสองนี้
อันนี้เบื้องห้า
สองหาอันนี้หกสองหา
อันนี้เบื้องนี่คือเลขเจ็ดอันนี้คือสองหาเนาะ เนาะท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านอาจสิมองบ่เห็นชัดเนาะค่ะเดี๋ยวจ้อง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  จ้องให้ชัดๆเนี่ย
ค่อยขึ้นครับผม
เทียบบุญมีวาสนามี
เป็นที่ว่าอยู่อ่อนต้นต้น
ไปเจอกันอยู่บนโพธิ์ทองเพิ่นให้ปริศนาน่ะ
สวงครับผม
พอแล้ว
โอ้ยเบิ่งบ่ออกท่านผู้ชมเบิ่งอยู่ทางบ้านชัดๆเนี่ย เนาะ เพื่อเพิ่นแปลออกมันเป็นเงาไหม
เอาสั่น เงาสะท้อน
เงาเออสะท้อนต้องเอานอนลงสิเออ นี่ค่ะ เป็นเลขเป็นเลขห้าที่เป็นเลขเจ็ด เบิ่งกัน
เอาเอาเอา
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้มา วัดบ้านหน้าอ้อมเนาะค่ะ แล้วก็บ้านหนองหลวงตำบลหนองหลวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร มานี่แหละเพิ่นส่งแล้วเนาะเพิ่นส่งเสร็จแล้วเจ๊แดงออกมาพอปูเมืองคนที่อั่น ไปต้นโพธิ์ทองเนาะค่ะเนาะ ไปถามเพิ่นว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะ แล้วเพิ่นเห็นตัวใด
ถ่ายได้บ่
เพิ่นบอกว่า เห็นได้ ถ่ายรวมมือน่ะยังเห็นอยู่เด้
โอเคแล้ว
บอกแน่ค่ะเนาะ
ปัญหาเด้อจำเอาปัญหา
จ้ะปัญหา
ครั้งนี้ครั้งเดียว
จ้ะ
ก็ต้องทำซ้ำ
ค่ะ
เพราะว่า มีวิหกมีวิหกสี่ตัว
มีหกสี่ตัว
บินมาจิกหนอนห้าตัวตายสามเจ็บหนึ่ง
ตายสามเจ็บหนึ่ง
เออ
จำเอาค่ะท่านผู้ชม
มีหก
มีวิหกมีวิหกเออสี่ตัว
สี่ตัว
บินมาจิกหนอนห้าตัว
หกสี่
ตายสามเจ็บหนึ่ง
สามหกสี่
ฟังก่อน
ตายสามเจ็ดหนึ่ง
เอาแปลได้ตัวใด
ตายสาม
แปลแปลได้ตัวใดคะ
ผมว่า
บางหนึ่งอันสองสี่หนึ่งสองสี่หนึ่งสี่สองคนแปลไปคลิปไลฟ์
มีมีหก
วิหก
มีหก
คือนก
ตัวใช่ไหม
นกครับผม
นกสี่ตัว
มีหกสี่ตัว
มีหกสี่ตัว
ซับหนึ่งก็
มีหกสี่ตัว
วิหกวิหกสี่ตัว
มีมาจิกนอนหกตัว
ห้าตัว
ห้าตัว
อย่าอย่าสับสน
ห้าตัว
มีวิหกสี่ตัว
ตัว
บินมาจิกหนอนห้าตัว
ห้าตัว
ตายสามเจ็บหนึ่ง
ตายสามเจ็บหนึ่ง
เอาละ
เอาแปลแปลท่านผู้ชม เจ๊แดงฟังแล้วก็ลืมตรงนี้เด้อเดี๋ยวไปฟังในคลิปใหม่
ตาย
นี่ว่าบันทึก
มีหก
นอนหาตัวตายสามเจ็บหนึ่ง
อันมันไล่ล่าตัว
ครับผมครับขอบคุณครับผมแมนครับผม
แม่น จองแป้งไลล่า
ขอบคุณครับผม
อืม จองแป้งไลลา Channel ซองที่สองของเจ๊แดง
ครับผม
ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อค่ะเด้อเอาบัดนี้มาเบิ่งอันอันแหม
ไป
เบิ่งเมืองไฟเพื่อที่เพิ่นเพิ่นถ่ายไว้ได้
แม่นบ่
ปูเมืองเพิ่นถ่ายไว้ได้ค่ะท่านผู้ชม
บังไฟจุดขึ้นบ่หัน
เพิ่นสิเห็นเป็นตัวเลขตัวใด
อาจจะถ่ายบังไฟไหมบางหันเอาเอากล้องเจ้าถ่ายได้เอากล้อง
เดี๋ยวเด้อค่ะ เอาแสงขึ้นได้ปะคะ
อืม
นี่ครับผมเพิ่นกำลังจะเห็นเบิ่งครับผม
ได้ เอาแสงขึ้นขยายเบิ่ง
ภาพบังไฟเมื่อกี้ครับผม
เพิ่นเห็นบั้งไฟขึ้นเพิ่นถ่ายเอาเอาเพิ่นเห็นตัวเลขค่ะ
เอาบัน
นะ
โอ้ค่ะ
เอาขยายขึ้น
ขยายแล้ว
ขยายขึ้น
เดี๋ยวแม่ให้เป็นไทยกันลูก
ตัวใด
นี่เอานี่ภาพหนึ่งก่อน
ค่ะ
มันอาจสิสะท้อนแสงเนาะ
ค่ะ
นี่เอานี่ภาพหนึ่ง
เอาสะท้อนแสง
อืม
โอ
อ๋อตัวไหน
้
นี่ชัดมากเลยเนี่ย
สองห้าเจ็ดสองห้า
นี่เห็นบ่เห็นบ่
เอออันนี้เห็นสองห้า
เจ็ดสองสามบ่
เบิ่งให้ดี
อืม
โอ้ยมันนั่นแหม
สาม
โอ้ยลังเดือก็เห็นเก่าเด้ อุ้ยทางผีหาเด้สองหาทางนี้
คนบ่สังเกตบั้งไฟเพิ่นให้แล้ว
เจ็ดสองห้าบ่
นี่
เออ
ฝั่งนี้สองห้า
ผู้ตัวใดผู้
อ๋อสองหากับเขาก็เพิ่นนั่นที่เพิ่นล่ำอยู่หัน
ผู้ตัวใด
เด้อ
ดี
เอาเบิ่งเอา
สองหา
เจ็ดชัดๆนะ เจ็ด
เจ็ดสองห้า
มากกว่าสองห้า
เอาเบิ่งภาพนี่บัด
น่ะอันนั้นแห่งชัดสองหาไปเลย
เอา
อืม
เอา
เจ็ดสองห้าบ่
ไทยเอา
สามแปด สามห้าแปด
เอาพิจารณาเอา
โอ้ยเว้าไปละบัดนี้
โอ้
ที่นี่เนาะ
เบิ่งพี่มัน
ใส่วิจารณาในการรับชม
ห้า
สอง
โอ้ยหาค่ะ
อืม
โอ้ยปู่บอกเนี่ยค่ะ
หาสองบ่
บ่บอกว่าได้
ห้าหนึ่งห้าหนึ่งเออปู่เพิ่นบ่บอกเนาะค่ะท่านผู้ชม
เนาะครับ ห้า
เดี๋ยวเพิ่นค่านี่เลยมันเจแดงเลย
ห้าสาม ห้าสามนี่นี่
ตายสองก็เหลือสองนี้
ห้าสาม
อันนี้เบื้องห้า
สองหานี่หกสองหา
อันนี้เบื้องนี่คือเลขเจ็ด
ปริศนาปูวงหัน
อันนี้คือสองห้าเนาะ เนาะท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านอาจสิมองบ่เห็นชัดเนาะค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจ้อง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  จ้องให้ชัดชัดเนี่ย
ไปได้เบิ่งครับผมตอนบั้งไฟขึ้นครับผมเมื่อกี้ครับผม
เทียบุญมีวาสนามี
นี่ครับ เพิ่นที่ว่าอยู่อันต้นต้นโพธิ์ทองครับผมเพิ่นมาครับ
อ่ะ ไปเจอกันอยู่พ้นโพธิ์ทองเพิ่นให้ปริศนาน่ะ
มาที่บวงสรวงครับผม
พอแล้ว
โอ้ยเบิ่งบ่ออกท่านผู้ชมเบิ่งอยู่ทางบ้านชัดๆเนี่ย
เอา
อ่ะ เพื่อเพิ่นแปลออกมันเป็นเงาไหม
เอาสั่น เงาสะท้อนเนาะเอา
เออเงาเออสะท้อนต้องเอานอนลงสิเออ นี่ค่ะ เป็นเลขเป็นเลขห้าที่เป็นเลขเจ็ด
หน้าจอเป็นแปด
เบิ่งเป็นห้าจากภาพหน้าจอ
เอาเอาเอาใช่ใช่ยังไงยัง
ดูเอานะคะท่านผู้ชม ว่าท่านจะเห็นเป็นตัวไหน แต่เจ๊แดงมองอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเจ็ด สองห้านะคะท่านผู้ชมว่าไหม มันเจ็ดสองห้านะ หรือว่าเจ็ดสามห้าเหมือนเหมือนที่เขาพูด เขาเห็นตัวไหนเขาเห็นเจ็ดสามสองอ๋อ นี่เป็นเจ็ดสามสองก็ได้หรือเจ็ดสองห้า นะ เป็นเจ็ดนะเจ็ดไม่รู้เจ็ดข้างบนตรงนี้ แล้วก็สองตรงนี้หรือสามหรือจะเป็นห้า เจ็ดสองห้าอ๋อ หนูเห็นเป็นสองห้า สองสาม สองสามไม่สองสามก็สองห้าใช่ไหม ปรากฏการบนท้องฟ้า <laughs> ที่ ที่บั้งไฟขึ้นที่จุดบั้งไฟค่ะ นะคะถ่ายภาพไว้ได้เป็น ไว้เสี่ยงดวงเป็นแนวทาง เสี่ยงโชคนะคะเผื่อจะถูก ดูชัดๆนะคะเผื่อมีโชคมีดวงแปลกันไปหลายตัวค่ะ ภาพนี้เหมือนเป็นสามสองนะคะท่านผู้ชม สามสองนะ ชัดนะหรือจะเป็นสามเจ็ดหรือจะเป็นสามหนึ่งค่ะ นะคะเป็นได้หมดนะคะ ลองพิจารณาเป็นแนวทางนะคะไม่ใช่ว่างมงาย งมงายแล้วถูกหวย ดีกว่าคนไม่งมงายอะไรนะคะท่านผู้ชม อืม งมงายมอมเมา เป็นทางเลือกค่ะท่านที่ชอบตัวเลข ถ้าคนไม่ชอบตัวเลขเขาก็จะว่าเรางมงายใช่ไหมคะขอให้ท่านผู้ชมจงโชคดีนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ